ออกรถบ้านป้ายแดง ต้องขอปรบมือให้อย่างรัวๆเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงสาวเบส รักวนีคำสิงห์ที่นอกจากความสามารถจะหลากหลายแล้ว เรื่องของความขยันทำมาหากิน ก็ไม่เป็นที่สองรองใครเช่นกัน ล่าสุดเบส รักวนีก็ได้ตัดสินใจซื้อรถบ้านป้ายแดงคันใหม่ ด้วยการเก็บหอมรอมริบเงินจากน้ำพักน้ำแรงทั้งหมด ที่มีเพื่อต่อยอดการทำงานให้เพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยสาวเบสได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า รถบ้านเบสซื้อรถบ้านค่ะทุกคนนนซื้อมาเพื่อใช้ไปถ่ายละคร และทำรายการใหม่ ด้วยรายการ รถติดเมาส์ เป็นรายการที่จะเชิญผู้หญิงผู้ชายคนโสดคนไม่โสดเพื่อนกลุ่มไหน หรือใครก็ตามมาขึ้นรถบ้านของเบสเบส จะเมาส์มอย และพาทำกิจกรรมค่ะทุกคนคอมเมนต์ได้เลยว่า อยากให้เชิญใครมาขึ้นรถบ้านของเบสบ้างฝากด้วยนะคะปลอขอบคุณทุกคนนะคะ บี อี เอส ที เค เอ เอ็ม เอส ไอ เอ็น จี Family ไม่เคยคิดว่าจะซื้อรถอีกจนอยู่ๆซื้อรถบ้านได้ไงไม่รู้ ขอบคุณที่ติดตามหนูให้กำลังใจหนูดูคลิปหนูหวังว่ารถคันนี้ เราทั้งด้อมจะได้เข้ามาจอยกันนะฮ่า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 เยอะมาก จะเข้ารถหมดไหม รักพวกเธออรักมากกกขอบคุณที่รักหนูหนูก็รักทุกคนหนุนจุ๊บจุ๊บเจอกันหลังสงกรานต์นะคะ งานนี้นอกจากเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง และแฟนคลับจะเข้ามากระหน่ำไหลให้กับความสำเร็จครั้งนี้ของเบสแล้ว หลายคนยังขอแอบซุ่มดูเลขทะเบียน ซึ่งบอกเลยว่าสวยฉ่ำไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆเลยจ้า